เดี๋ยวก่อนที่จะแตะกัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคุณคุณคุณแจ็คคุณอยู่เฉยๆ
เดี๋ยวก่อนที่จะแตะกันพี่วัดอยู่เฉยๆครับ
ทำไม ตายแล้วคุณ
สามสิบหกจุดหนึ่งเชิญครับ
โอเคครับตายแล้ว
เชฟนูรอที่มีชื่อเสียง
ค่ะยินดีรู้จักค่ะ
พามาให้กินฝีมือของเจ้าของ
โอ
ได้ค่ะได้ค่ะ
้ย
วันนี้เมนูอะไรครับมาดาม
วันนี้เป็นต้มคลองนะคะปลาหอยสกลบหอยเชลล์
อ๋อ
ค่ะ แต่ว่าความพิเศษของมันนะคะคือนี่ค่ะ
คุณทิพย์เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณตำน้ำพริกไม่ดังเนี่ยเดี๋ยวไม่มีผู้ชายเข้ามาสนใจ
เออ
ค่ะ
นะ
เออ
อุ้ยตายแล้วดังเกินหยุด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 
เขาเกือบแตกเขาเกือบแตก
เดี๋ยวถ้าคุณดังขนาดนี้เดี๋ยวมากันเยอะ